สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้จ่ายเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในโครงการเราชนะสำหรับร้านค้าที่มีแอปถุงเงินอยู่แล้วนะคะ เราจะใช้จ่ายผ่านทางนี้ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการนะคะ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกที่ได้เงิน สองร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือได้ สามร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็คืองวดแรกจะได้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็คือถ้าบัตร สองร้อย บาท เงินจะเข้า เจ็ดร้อย บาท แต่ถ้าบัตรที่ได้ สามร้อย บาท เงินจะเข้า แปดร้อย บาทนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้งหมดในเดือนนั้นนะคะ ใช้ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าจะต้องไปใช้ในร้านสวัสดิการ หรือว่าร้านที่สามารถมีเครื่องรูดบัตรที่สามารถใช้กับบัตรสวัสดิการพวกร้านธงฟ้าต่างๆนะคะ แล้วก็วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือเงินจะเข้าอีกรอบสองนะคะ ก็คือถ้าบัตร สองร้อย จะได้ เจ็ดร้อย บาท แล้วก็บัตร สามร้อย จะได้ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ อันนี้จะสามารถใช้กับร้านเราชนะได้นะคะ แล้วก็ใช้กับร้านที่มีแอปถุงเงินนะคะ ที่สามารถรับรับเงินจากโครงการนี้ได้นะคะ แล้วก็จะได้มายาวมาถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ ก็จะได้รวมกันทั้งหมดเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถสะสมสะสมยอดเงินได้นะคะ ใช้จนวันสุดท้ายก็ได้ แต่ถ้าเป็นเงินที่เข้าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์แล้วก็ หนึ่ง มีนานะคะ ต้องใช้ภายในเดือนนั้นเท่านั้นนะคะสำหรับวิธีการใช้บัตรสวัสดิการมาใช้จ่ายเงินในโครงการเราชนะนะคะ จะนำมาใช้กับร้านค้าที่เป็นร้านเราชนะนะคะ ตอนนี้จะยกตัวอย่างการใช้แอปถุงเงินนะคะ ในการรับเงินจากบัตรสวัสดิการ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไปที่แอปถุงเงินเลยค่ะ จากนั้นให้เราเลือกที่เราชนะนะคะ ปุ่มสีน้ำเงิน แล้วก็เลือกบัตรสวัสดิการ จากนั้นนะคะให้นำบัตรของลูกค้ามาสแกนนะคะ โดยวางให้ตรงนะคะ วางให้ตรงกับกรอบที่เขากำหนดไว้นะ แล้วมันก็จะสแกนยอดเงินคงเหลือของลูกค้าขึ้นมาเลย จากนั้นให้ร้านค้าระบุจำนวนเงินนะคะ ที่ลูกค้าต้องจ่ายนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เรายืนยันการชำระเงินนะคะ โดยจะมีชื่อผู้จ่ายนะคะ ก็คือชื่อเจ้าของบัตรนั่นเอง แล้วก็ผู้รับก็คือจะเป็นชื่อร้านของเรานะคะ แล้วก็แสดงจำนวนเงินนะคะ ก็ตรวจสอบดูว่าถูกต้องไหม แล้วจากนั้นเขาจะให้ เราใส่รหัสเพื่อยืนยันนะคะ ก็คือรหัสบัตรของลูกค้านั่นเอง ลูกค้าจะเป็นคนบอกรหัสของเรานะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าจำรหัสไม่ได้ ก็ไปที่สแกนใบหน้าได้นะคะ สแกนใบหน้าเพื่อยืนยัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสแกนใบหน้ากันค่ะ อันนี้นะคะ วิธีการสแกนใบหน้าที่ถูกต้องนะคะ เขาก็บอกว่า ให้สแกนใบหน้าตรงของผู้ถือบัตร โดยให้ใบหน้าอยู่ในกรอบที่กำหนดรวมถึงไม่สวมหมวก ผ้าคลุมศีรษะ และแว่นตาดำขณะสแกนใบหน้านะคะ
เดี๋ยวเราจะลองสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันดูนะคะ กดเข้าไปเลย
ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้ ร้านค้าถือโทรศัพท์สแกนใบหน้าให้กับคุณลูกค้านะคะ โดยวางใบหน้าของลูกค้านะคะ ให้ตรงกับ กรอบที่เขาวางไว้นะคะ จากนั้นระบบก็จะสแกนใบหน้าแล้วก็เป็นการชำระเงินเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราทำรายการเสร็จนะคะ รายการก็จะไปอยู่ที่รายการวันนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะมาดูรายการย้อนหลังในแต่ละวันได้นะคะ เขาก็จะบอกชัดเจนว่าเป็นของโครงการคนละครึ่ง หรือว่าจะเป็นโครงการเราชนะนะคะ แล้วตรงสรุปยอดนะคะ เขาก็จะแยกยอดเงินของแต่ละโครงการไว้ให้เรานะคะ แยกเป็นส่วนกันชัดเจน เราจะได้รู้ว่าเราได้รับเงินจากโครงการเราชนะกี่บาท คนละครึ่งกี่บาทนะคะ ยอดเงินก็จะเข้าในวันถัดไปนะคะ สำหรับวิธีการนำบัตรสวัสดิการมาใช้ ในโครงการเราชนะสำหรับ ร้านค้าที่มีแอปถุงเงินนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้รับชมอีกแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ